สวัสดีเพื่อนๆชาวตะกูลหลวทุกท่านวันนี้เราก็อยู่กันในนิยายพอบานราชาปีศาจตัวฟันกับภาคสงครามโลกครั้งหนึ่งฉบับรีอัปโหลดก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับวันนี้เราได้มีโอกาสเวียนกลับสลับมาทำภาคสงครามโลกอีกครั้งย้อนไปเมื่อ,อปีที่แล้วเนาะตอนนั้นมีคนทาอยู่แค่ช่องสองช่องเราก็ได้มีโอกาสทาในช่วงนี้ซึ่งมันก็เป็นคลิปแรกๆ ที่เราอ่าลงไปในช่องเช่นนั้นแล้วก็เข้าใจได้นะครับว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ว่าจะเป็นในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างความพร้อมนู่นนี่นั่นสมัยก่อนก็เลยถามไปที่ในช่องเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับว่าจะให้ทำรีอัพหรือไม่ซึ่งมีหลายคนก็บอกมาชัดเจนนะครับว่าเออดูไม่ค่อยรู้เรื่องซึ่งก็เข้าใจได้ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวจะมาทำรีอัพโหลดให้ซึ่งก็ปูบทไป ตั้งแต่เมื่อ3วันที่แล้วเนาะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสมา,าลงคลิปวันนี้ก็มาลงให้แล้วเนาะยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ทําให้เรามาถึงจุดนี้ได้ต้องขอขอบคุณเพื่อนเพื่อนทุกคนมากจริงๆนะครับที่ยังคงคอยอยู่และซัพพอร์ตเราเสมอมายังไงซะสําสหรับคนที่ดูแล้วและเข้ามาดูอีกก็ต้องขอขอบคุณเช่นกันส่วนคนที่ได้ดูช่องเรา ในส่วนของการปูบทในช่องสำรองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถกุดข้ามไปนาทีที่3ได้เลยเนาะเพราะเดี๋ยวจะเท้าความให้กับเพื่อนๆได้รับชมเล็กน้อยเพราะว่าอาจจะมีหลายคนเนาะที่ดูอยู่ในช่องหลักแล้วเขาไม่ได้มีโอกาสไปติดตามช่องสำรองหรืออาจจะยังไม่รู้ว่าเรามีช่องสำรองแล้วก็ปูเนื้อหาไว้สําหรับภาคสงครามลูกจะบับบรีอัปโหลดเมื่อหลายวันก่อนแล้วเนาะก็นั่นแหละครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าบัดนี้นั้นนะครับพระเอกของเราจัวฟางหลังจากที่เขานั้นได้รอดพ้นจากเงืม้อมือของราชาดาบเฟยหยุนเขาที่ได้รับการช่วยเหลือจากตะระกูลซางกวนและในที่สุดจัวฟางของเรานั้นก็ได้ถูกช่วยชีวิตอีกครั้งด้วยแม่นางมู่โรงเซี่ยองค์หญิงแห่งทวีปนานโจ ผูที่เป็นไข่มุกแห่งทวีปทางใต้นางนั้นมีความสวยงามแต่ว่านางนั้นจะเป็นหนึ่งในตัวปัญหากับพระเอกของเราจัวฟันในอนาคตท้ายสุดแล้วนะครับจัวฟันของเราไม่มีทางเลือกอื่นเนื่องจากการที่ตัวเองนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสรวมไปถึงกูซานตรงที่อาการสาหัสสาการยิ่งกว่านั้นเขาไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องไปยังหองการค้าให้ชวนเนื่องจากหอการค้าให้ชวนนั้นเป็นสถานที่ที่มั่งคัง่งและเป็นสถานที่ที่ มีความสัมพันธ์อันดีต่อทั้ง4 5ทวีปของโลกใบนี้และในฝั่งของหอ,อการค้าไฮชวนนั้นคือที่เดียวที่มีประตูส่งสารมีอารีสำหรับส่งคนนะครับจากทวีปหนึ่งไปสู่ทวีปหนึ่งบอกได้เลยว่าด้วยสิ่งนี้นั้นใกลที่สุดที่จัวฟานของเราจะสามารถใช้สิ่งนี้ได้ก็คือหอ,อการค้าไฮชวนเป็นเหตุและผลทําให้พระเอกของเราจัวฟานนั้นก็ต้องตัดสินใจนะครับ ทำบางอย่างกับหอ,อการค้าให้ชวนและด้วยการที่ตัวฟานของเรานั้นเป็นผู้ที่ชักยาย,ยู่ห่างๆมันทําให้หอ,อการค้าให้ชวนนั้นได้ถูกกวาดล้างอย่างสมบูรณ์แบบใช่แล้วครับภายใต้การฆ่าทั้งตระกูลของในฝั่งของตระกูลวู้รันนั้นถาวายังมีวู้รันตรงลูกชายคนที่สองนะครับองค์ชายน้อยของหอ,อการค้าให้ชวนนั้นเขาก็ได้รอดชีวิตออกมาภายใต้การช่วยเหลือของตัวฟานและได้ร่วมบวั จมหัวจมท้ายกับพระเอกของเราเพื่อแก้แค้นกับตระกูลไปรีรวมไปถึงอาณาจักรดาราดับในอนาคตนั่นเองและแน่นอนนี่คือสิ่งที่ต้องขีดเส้นใต้ขอาการค้าขอาการค้าไอชวนในอนาคตนั้นมันจะเป็นฐานที่มั่นของพระเอกเราที่ถูกเรียกว่าผู้เขาเทียนโม่หรือถงเทียนโม่ในอนาคตนั่นเองผู้คนดั้งเดิมที่อยู่ในซี่แห่งนี้นั้นจะเป็นหนึ่งในคนที่ได้ชื่อว่า เป็นกลุ่มกําลังและเป็นหัวใจที่สําคัญที่สุดที่คอยกับเคลื่อนวอิภูเขาเทียนโมวิหารเทียนโมของเราในอนาคตนั่นเองก,ก็หลังจากพระเอกของเราในที่สุดก็สามารถกลับมายัางสถานที่อย่างซีโจที่เป็นผืนแผ่นดินของตัวเองได้แน่นอนครับพระเอกของเราจัวฟานนั้นก็ไปยังสถานที่หนึ่งนั่นก็คือหุบเขามื่นอสศูนย์เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากหัวของห้าสัตว์สิทธ์อย่างคุณเผิง ชายที่ได้ชื่อว่าเป็นหัวหน้าของเราสัต์ศักดิธิ์นั่นเองแต่ทว่าต่อหน้ากำลังดาบต่อหน้าอิทธิฤทธิ์ของดาบศักดิ์สิธิ์ที่สร้างกวนตัวทีครับที่ในฝั่งของสร้างกวนเฟยยุนนั้นโจมตีกูซานตรงเรามันนั้นเปรียบประดุจดังอาวุธที่ใช้สังหารที่กูซานตรงที่เป็นลูกหลานของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนสิ่งนี้นั้นทําให้เขาไม่สามารถที่จัสามารถรักษามันได้อย่างง่ายๆเป็นเหตุและผลทําให้แม้กระทั่งคุณเพิงเอง ก็ไม่สามารถช่วยให้กูซานตรงของเรานั้นหายสนิทได้โดยตรงเขาทำเพียงได้แต่แช่กูซานตรงของเราให้เป็นปักเพื่อที่จะยื้อระยะเวลาให้กูซานตรงของเรานั้นมีเวลามากยิ่งขึ้นสำหรับการช่วยเหลือในฝั่งของคุณเปิงนะครับก็ได้แนะนำไปที่ชี้เป้าไปในทิศทางของเปยโจหรือว่าทวีปทางเหนือซึ่งก็คือชายที่ได้ชื่อว่าเป็น สัตศักดิธิ์ที่มีการปิดผนึกที่ทรงพลังที่สุดในหมู่สัตศักดิธิ์หรือมีพลังในการปิดผนึกมากที่สุดในบรรดาคนทั้งโลกของจกักรวาลพ่อบ้านปีาศาจซึ่งก่อนที่ตัวฟานของเราจะไปที่นั่นเขาเองก็ต้องเตรียมการเนื่องจากคุณเผิงนั้นเขาเป็นอ่าเนื่องจากคุณเผิงนั้นเขารู้ดีว่าในฝั่งของเตาผนึกสวรรค์หรือว่าไฮเอาเขานั้นไม่ชอบมนุษย์เป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นพระเอของเราจึง มายังสารที่หนึ่งต่อน,นั้นก็คือสารที่ตั้งของบรรพบุรุษมังกรนั่นเองด้วยการช่วยเหลือของบรรพบรุษมังกรเองทําให้กูทําให้พระเอกของเรานั้นก็มีกําลังใจและได้รับคําแนะนําที่มากยิ่งิ่งขึ้นบัตรนี้ในฝังของบรรพบุรุษมังกรนั้นได้เหมาะเม็ดยาหลงสิงตันหรือว่ายาเม็ดลมหายใจมังกรให้กับเซียวเออร์มาถึง10เม็ด ถึงแม้ว่าขุมกำลังของยาเม็ดลมหายใจมังกรที่มอบให้กับเซียวเอิญนั้นมันอาจจะไม่ได้มีอนุภาพเทียบเท่าหรือทัดเทียมกับของจัวฟานที่ได้รับมา3เม็ดตรก่อนหน้านี้แต่มันก็เพียงพอที่จะทำให้หลานตัวน้อยของเขาอ,อย่างเซียวเอิญนั้นสามารถดูรอดปลอดภัยการันตีความปลอดภัยให้กับนางได้เปลาะหนึ่งนั่นเองท้ายสุดแล้วในที่สุดเมื่อจัวฟานกับเซียวเอิญพร้อมแล้วนางก็ไม่รอช้าออกเดินทางสู่ทวีปเปย์โจในทันที เอาละครับก่อนหน้านี้ในที่สุดพระเอกของเราก็ได้ออกเดินทางมายัางทวีปเปยโจเขานั้นก็ได้ออกเดินทางโดยการปลอมตัวอย่างไม่ต้องสงสัยตัดมาที่ในฝั่งของจักรวรรดิดาราดาไปลียู่เทียนที่ได้เรียกประชุมเหล่าราชาดาบทั้งเก้านั้นบัดนี้เขาที่ได้ทราบความจริงอันน่าตกใจว่าตระกูลสร้างกวนได้ยึดครองนำดาบชงเทียนกลับไปแล้วเป็นเหตุและผลทําให้เขาโมโหเป็นอย่างมากภายใต้ความพิรุธของไปลียู่เทียน บุรุษไร้พ่าอันดับหนึ่งชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้เราก็จะได้เห็นว่าแม้กระตั้งเราราชาดาบไม่ว่าจะเป็นปันจิงเซิงไม่ว่าจะเป็นไปรีจู่ยู่ไปรีจู่หยุนหรือราชาดาบคนใดพวกเขานั้นล้วนแล้วแต่ต้องสะพึงให้กับความน่ากลัวของชายที่เป็นขนแรกผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ประหลาดอันดับหนึ่งของโลกใบนี้ไปรีจู่เทียนนั้นเขาแข็งแกร่งเป็นอย่างมากแต่ทว่าภายใต้ข่าวร้ายนั้น ไปรีจิงเ่ยของเราเองเขาก็มาพร้อมกับข่าวดีนั่นก็คือเขานั้นได้สืบและได้ยืนยันแล้วว่า <c oughs> เมื่อไม่กี่วันก่อนอน,นั้นชายที่เป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าคนแรกของทวีปเปยโจผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปทางเหนือยางโอยางลิงเตียนได้เข้าประทะกับสัตว์ประหลาดที่ไม่มีที่มาที่ไปเป็นสัตว์ประหลาดที่ยังคงปิดเป็นปริศนาของทวีปเปยโจใช่แล้วมันก็คือ หนึ่งในห้าศักสิทธ์เต่าผนึกสวรรค์ไฮเอาของเรานั่นเองถึงแม้ว่ามนุษย์นั้นจะไม่รู้ถึงการมีตัวตนของห้าศักสิทธ์แต่ท้ายสุดแล้วพลังของศักสิทธ์อย่างเต่าผนึกสวรรค์นั้นก็เป็นของจริงพวกเขาที่เรียกมันว่าสัตว์ประหลาดแม้กระทั่งโอยางลิงเตียนชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเขาที่พุ่งไปยังทะเลเหนือพร้อมกับดาบศักิ์สิทธิ์หนึ่งในห้าดาบศักิ์สิทธ์ที่บวกกับพลังของชายที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปเปย์โจ ยังไม่สามารถรับกระบวนท่าของเตาผนึกสวรรค์เลยได้แม้แต่นิดเดียวนี่คือความห่างชั้นของมนุษย์และสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าพลังของห้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นั้นเกรงว่าต่อให้เป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกไปลีหยู่เทียนก็ยากที่จะเทียบได้ในเวลานี้เมื่อพวกเขานั้นนะครับพึงพอใจไปลีจิงเว่ยนั้นจึงไม่รอช้าเมื่อเขาเห็นแล้วว่านี่คือโอกาสอันดีที่สุดสําหรับการบุกตะหลวงและ ยึดคลองทวีปทั้งสี่รวมพื้นแผ่นดินทั้งห้าให้เป็นหนึ่งเดียวกันโอกาสที่พวกเขานั้นเฝ้ารอคอยมาถึงแล้วฉะนั้นแล้วไอรียู่เทียนจึงไม่รอชา้าได้นำกำลังพลเสวนหนึ่งเพื่อที่จะบุกจูโจมและประกาศสงครามกับทวีปทั้งสีนั่นเองเอาละสิครับนี่คือเรื่องราวโดยย่อนะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้ดูเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราเคยลงไปแล้วนะครับซึ่งนั่นแหละครับ กินเวลามาค่อนข้างเยอะเนาะบัตรนี้นั้นเป็นเหตุและผลทําให้ทวีปเปยโจนั้นเมื่อรู้ว่าตัวเองกําลังถูกลุกราักด้วยพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของจักรวรรดดาราดาบแน่นอนครับเขาทั้งหมดไม่รอช้าเหล่าผู้วุโสที่ได้เรียกประชุมเขานั้นจึงได้ขอความช่วยเหลือจากพันธมิตรจากขอความช่วยเหลือจากพันธมิตรสีทวีปซึ่งก็คือ ผู้ที่มาจากซีโจนั่นก็คือส่งเรื่องไปที่ลานส่วนหลงยางไม่ต้องสงสัยในฝั่งของศาลที่อื่นๆตรงโจ้ก็จะเป็นตระกูลสร้างกวนในฝั่งของนานโจแน่นอนครับต้องเป็นตระกูลมู่หลงยางไม่ต้องสงสัยด้วยที่พวกเขานั้นต้องประกาศกฎอายการศึกมันนั้นอยู่ในสภาวะที่ตึงเครียดบัดนี้นั้นโดยกองกําลังของทวีปเปย์โจเพียงอย่างเดียวนั้นไม่มีทางที่จะตอบไม่มีทางที่จะสู้รบบกมือกับ จักรวัดดาราดับได้อย่างแน่นอนเิ่นนั้นแล้วผู้คนจึงได้ขาดหวังว่าแน่นอนพวกท่านนั้นจะเห็นแก่มิตรภาพอันดีง่มและส่งคนมาช่วยพวกเราในเวลานี้นะครับจัวฟานของเราระหว่างที่เขาดันได้ออกเดินทางมายัางทวีปเปยโจก็จัวฟานได้มีการแวะเล่นข้างทางแวะเล่นข้างทางนะครับซึ่งสัตว์วิญญาณที่จัวฟานของเราได้เป็นพาหนะจากคุณเพิงใช่แล้วครับเพื่อให งานรวมไปถึงการเดินทางของจัวฟานของเรานั้นลุล่วงเป็นไปได้ด้วยดีเขาคุณเพิงหนึ่งในห้าสัตว์ศทธิ์นั้นจึงได้ให้มือขวาของตัวเองอย่างอีกาแปลกสามหัวก้าวระดับของสัตว์วิญญาณหรือก็คือสัตว์ระดับหรือก็คือสัตว์วิญญาณระดับเก้าในตำนานนั่นเองในโลกใบนี้นั้นมีสัตว์วิญญาณระดับนี้อยู่แค่หยิบมือเดียวเมื่อพันปีก่อนนั้นอีกาแปลกสามหัวได้ชื่อว่าเป็นราชันของเราสัตว์วิญญาณ ว่ากันว่าอีกาแปลกสามหัวสัตว์วิญญาณระดับเก้าตนนี้นั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าผู้ที่อยู่ในระดับขวนขึ้นร้อยคนพันคนร่วมกันเสียอีกทวีปทั้งใบนั้นเคยถูกสั่นคลอนด้วยอีกาแปลกสามหัวมาแล้วครั้งหนึ่งในอดีตแล้ววันนี้นั้นกลับมีชายคนหนึ่งที่ได้ใช้อีกาแปลกสามหัวตนนี้นั้นเป็นพาานะซึ่งแน่นอนครับจัวฟานของเราที่ได้อำพางปกปิดใบหน้าและไม่ได้แสดงตัวนั้น เขาคือผู้ที่เป็นเจ้าของนะครับและใช้งานพาหนะสัตว์สเขาคือผู้ที่ใช้งานพาหะสัตว์วิญญาณรับเ้าตนนี้นั่นเองหลังจากที่จัวฟันนั้นนะครับได้แวะทําธุระข้างทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาจึงไม่รอช้าได้มุ่งสู่ทวีปเปยโจตัดภาพมาที่ทวีปต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซีโจเปยโจหรือว่า นานโจวรวมไปถึงตรงโจวพวกเขาต่างก็เตรียมความพร้อมนะครับและระดมกลุมกําลังเพื่อที่จะไปยังทวีปเปยโจเนาะแน่นอนครับในเวลานี้นั้นมาที่ทวีปซีโจลานส่วนหลงเหล่าผู้โสรลานมังกรคู่และผู้นําระดับสูงนั้นก็ได้ประชุมหารือกันซึ่งคนที่ขาดไปไม่ได้นั่นก็คือบัตรเอานั่นก็คือตระกูลหลวของเราบัตรนี้นั้นสํานักหรือว่านิกายหลวนั้นก็ได้่อ,อก็ได้ชื่อว่า เป็นหนึ่งในกลุมกําลังที่ยิ่งใหญ่ของทวีปซีโจเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นนั้นแล้วพวกเขาจึงมีสิทธิ์และมีความสามารถที่จะออกความคิดเห็นได้บวกกับความสามารถที่เนื้อล้ำและดังสะเทือนโลกอย่างสามดาวแห,แห่งปัญญาของตะกูลหลวงจูเกช้างเฟิงยันโมร่วมไปถึงเล้งวู้ชางพวกเขานั้นก็ได้หยิบยื่นนะครับและวางแผนการที่ดีเยี่ยมเป็นเหตุและผลทำให้ผูโสรานมังกรคู่ ู่โสเขาดำเขาเขาวนั้นอดไม่ได้ที่จะชื่นชมเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าในเวลานี้ผู้คนที่เป็นผู้ที่เป็นยอดฝีมือหัวกะทินั้นเกรงว่าจะต้องถูกส่งไปยังสวีปเปยโจพวกเรานั้นไม่มีทางเลือกอื่นเพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมาหากเพื่อนดอดร้อนมีหรอือที่พวกเขานั้นจะสามารถอยู่เฉยได้เป็นเหตุและผลน,นะให เขานั้นตืงต้องตัดสินใจนะครับส่งคนที่แข็งแปร่งมากมายไปช่วยทวีปทางเหนือนั่นเองแต่เขาเองก็ไม่อยากให้มันพวกเขาเองนะครับเราผู้สูงเองก็ไม่อยากให้อ่าหลังบ้านของตัวเองนั้นว่างเปล่าเนื่องจากมันอาจจะเป็นแผนการล่อเสือออกจากถ้ำก็เป็นได้พวกเขานั้นยังคงหวั่นเกรงลึกๆว่าจากักรวรรดิดาราดาบนั้นอาจจะใช้โอกาสที่ผู้นำระดับสูงของทวีปต่างๆไม่อยู่ และรอบโจมตีณเวลานั้นเช่นนั้นแล้วสิ่งสําคัญที่สุดนั่นก็คือการปกป้องชายเด่นและแน่นอนวันนี้นั้นปู้ที่มีอํานาจรวมไปถึงกลุ่มคนที่แข็งแกร่งที่สุดกลุ่มหนึ่งของทวีปซีโจไม่ใช่ใครอื่นนั่นก็คือตะกูเหลือบอกกับบวกกับหลวยุนไทยของเรานะครับที่เป็นลูกบุญธรรมของจอมพลตูก่กูเขานั้นมีทุกอย่างเขามีความพร้อมและมีทุกสิ่งอย่างที่ นายพลที่ดีควรมีเช่นนั้นแล้วเขาจึงได้ประสบพบเจอและได้รับหน้าที่ให้เป็นผู้ที่นำผู้ที่นำเราตา,ารนะครับปกปกปกป,กปกครองชายแดนของอทวีปซีโจนั่นเองเห็นได้ชัดเลยว่าในฝั่งของตระกูลหลวนณเวลานี้นั้นมีอิทธิพลมากมายแค่ไหนซึ่งในอนาคตแน่นอนนี่คือตระกูลที่จะสันสะานไปทั่วทั้งโลกล่ามันคือสิ่งที่จัวฟานของเรานั้นอยากเห็นมากที่สุดตัดภาพมาที่ในฝั่งของ ทวีปตรงโจเนาะตระกูลสร้างกวนตระกูลอันดับหนึ่งของทวีปตรงโจบัตรนี้นั้นพวกเขาเต็มไปด้วยความขมขื่นเหล่าปูสูต่างก็กัดฟันแน่นพวกเขานั้นที่เพิ่งมารู้ทีหลังนะครับว่าท้ายสุดแล้วไอ้พระเอกของเราจัวฟานมันนั้นได้ปิดผนึกดาบของตัวเองไว้ซึ่งมันไม่ไางอะไรจากเศษเหล็กนะครับบัตรนี้สร้างกวนเฟยเซียงนั้นกัดฟันก็ตะโกนพูดขึ้นในทันทีน้อยเนี่ยกูยี่ฟานเจ้านี่มันบางอาจมากท้ายสุดแล้ว แค่มอบดาบให้เราดีๆแต่เจ้ากับเลือกที่จะปิดผนึกดาบเล่มนี้งั้นเหรอเช่นนั้นแล้วดาบเล่มนี้มันก็ไม่มีความหมายเกรงว่าหากผู้คนทั่วโลกได้รับรู้ถึงสิ่งนี้จากการที่เรานั้นจะมีข้อได้เปรียบเราอาจจะเป็นผู้ที่เสียเปรียบมากกว่าเดิมด้วยซ้ำใช่แล้วครับการที่ไม่มีดาบชงเทียนนั้นมันมีผลเป็นอย่างมากดาบศักดิ์สิทธิ์นั้นหากอยู่ที่ ตระกูลหนึ่งตระกูลใดแน่นอนครับมันจะเพิ่มความแข็งแกร่งและเสถียรภาพโดยรวมของทวีปหนึ่งหนึ่งอย่างมากมายเนื่องจากการที่โอหยางหลิงเตียนนะครับชายที่แข็งแกร่งที่สุดในผู้นำสี่ทวีปกล่าวได้อีกในหนึ่งเลยน้อนในบรรดาผู้ที่ถูกเรียกว่าคนแรกในโลกหรือว่าผู้ที่แข็งแกร่งเป็นอันดับหนึ่งของโลกไม่นับไปลียู่เทียนกับก้าราชาดาบจากฝั่งศัตรูนะครับโอหยางหลิงเตียนคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด แล้วเช่นนั้นการที่เสาหลักอย่างอูหยางลิงเตียนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสนี่คือเหตุผลหลักที่ทําให้จังหวัดดารดาไปดีจิงเว่ยไปดียู่เทียนนั้นเข้ารุกรานก็ซืบเนื่องจากอูหยางลิงเตียนที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับนําซ้ําทวีเปย์โจนั้นว่ากันว่าเป็นสถานที่ที่อยู่ขึ้นไปทางเหนือแล้วครับ80%เปอร์เนนั้นล้อมรอบด้วยทะเลนกว้างใหญ่ มีอากาศที่หนาวเย็นตลอดปีมีเก็ดหิมะที่โปรยปลายไปทั่วท้องฟ้ามันนั้นเป็นสถานที่ที่สวยงามและเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการตั้งป้อมปราการไว้รับศึกศัตรูเป็นอย่างมากเอุนี้นั้นเป็นเหตุและผลทําให้ทวีปทางเหนือนั้นจึงเป็นคุมกําลังที่แข็งแกร่งที่สุดของทวีปทั้ง4นั่นเองการที่พวกเขานะครับมุ่งบุกไปยังทวีปทางเหนือนั้นก็คือเพื่อจัดการกับหัวใจหลักของปันดมิตรีทวีปนั่นเอง บอกได้เลยว่าทวีปเปยโจจะหากสูกทําลายลงท้ายสุดแล้วทวีปอื่นๆมันก็จะต้องล้มหายตายจากตามๆกันไปอย่างไม่ต้องสงสัยแน่นอนครับนี่คือก้างขวางคอชิ้นใหญ่ของไปรียู่เถียนรวมไปถึงไปรีกิงเว่ยแต่ระยะเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมานั่นเองเนื่องจากทวีปเปยโจมีภูมิประเทศและมีเสถียรภาพโดยรวมที่หนักแน่นและมั่นคงมากที่สุด จากสีทวีปแล้วเป็นเหตุและผลทําให้เรานั้นจะได้รู้กันว่าทวีปเปย์โจนั้นคือสารที่ที่มีการป้องกันดีที่สุดของทวีปทั้ง4ในเวลานี้นะครับในที่สุดพระเอกของเราจัวฟานก็ได้มาถึงยังชายแดนของทวีปเปย์โจเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาละสิครับเคียนฟานของเรานั้นเขาที่ได้ปลอมตัวเป็นพ่อค้าหรือว่าอาศัยชื่อของของการค้าชหชวนก่อนหน้านี้บัตรนี้เขานั้นได้ มาในานามของพ่อค้าเนื่องจากเขาไม่ต้องการที่จะเป็นที่สนใจต่อให้ตนเองนั้นแข็งแกร่งหรือมีความสามารถแค่ไหนสองมือนั้นจะสามารถเอาชนะมือสี่มือได้อย่างไรท้ายสุดแล้วถึงแม้ว่าเซียวเอ๋อเองจะได้เม็ดยาลมหายใจมังกรมาถึงสิบเม็ดมันก็อาจจะไม่พอด้วยซ้ำเขานั้น,ไม,น,นไม่ต้องการที่จะเป็นจุดสนใจต่อฝูงชน ตัวฟันของเราจึงเลือกที่จะพลางตัวนะครับเพื่อให้ตัวเองนั้นทําภารกิจของตัวเองอย่างเงียบที่สุดนั่นเองบัดนี้นั้นนะครับพระเอกของเราที่มาถึงยังจุดตรวจคนเข้าเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งบอกได้เลยว่าในขณะนี้นั้นมันประกาศใช้กฎอายการศึกอยู่มันอยู่ในสภาวะที่ตึงเครียดเป็นเหตุและผลตาให้ทวีปเปยโจนั้นมีความเข้มงวดในการรับหรือ,อรับคนเข้าออกเป็นอย่างมาก เช่นนั้นแล้วทว่าถึงแม้จั่วฟานที่อยู่ในระดับขั้นที่อ่อนแอนะครับบัดนี้จั่วฟานของเราอยู่ในขั้นเทพาศาสตร์สองและแน่นอนจั่วฟานนั้นมากับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆซึ่งไม่มีระดับพลังที่น่าวาดวันอะไรเลยน้ำซ้ำยามที่เป็นคนเฝ้าประตูเมืองนะครับเขาอยู่ในระดับสูงสุดของขั้นหลอมบิญญาณแต่ทว่า ยามเฝ้าประตูเมืองนี้เมื่อจ้องมองไปที่หน้าของจัวฟานเขานั้นกลับรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างมันนั้นทําให้เขาไม่กล้าพีฝามและต้องรู้สึกวาดเกงลึกๆก,ก,กับจัวฟานนี่อะไรกันความรู้สึกที่ไม่สามารถพูดได้นี้มันหมายความว่าเช่นไรและแล้วในที่สุดนะครับรเอกของเรานั้นก็ได้ใช้แผนการที่แยบยนนะครับขอปลอมตัวมาเป็นพ่อบ้านของตระกูลเชียนและเป็นพ่อค้ามากับ ลูกนะครับเดินทางมาแบบไม่มีพิษมีภัยอะไรเช่นนั้นแล้วก็ได้ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองมาเป็นที่เรียบร้อยหลังจากเดินเข้ามาในเมืองหนึ่งของทวีปเปยโจเป็นที่เรียบร้อยแล้วจัวฟานของเราก็ได้เดินออกสำรวจนะครับรวมไปถึงเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสารที่ตั้งของทะเลเหนือและดูความเป็นไปเกี่ยวกับรอบๆเมืองในเวลานี้นะครับพ้าเอกของเราจัวฟานนั้นก็ได้พาเซียวเออร์มายัางร้านค้าร้างหนึ่งบัดนี้ในโรงเตี้ยมนั้น เนื่องจากเซียวเอ,อ้ร์นางยังคงเป็นเด็กเด็กผู้หญิงนั้นต่างก็อยู่ในวัยของตัวเองและนางนั้นเห็นหน้ากากใบหนึ่งที่สวยงามมากๆเป็นเหตุและผลจึงทําให้นางนั้นตัดสินใจที่จะเลือกซื้อกระดาษเอ่อเลือกซื้อหน้ากากเล่มนี้แต่ทว่าในเวลานั้นกลับมีผู้หญิงคนหนึ่งที่นางนั้นดูเหมือนจะถูกใจหน้ากากนี้เ,เช่นเดียวกันเป็นเหตุและผลทําให้ผู้หญิงที่มีหน้าตาสวยผู้นี้นั้น นางมีความเกลี้ยกลาดเป็นอย่างมากและไม่ได้มีท่าทีที่จะยอมป่อนข้อให้กับเด็กผู้หญิงตัวน้อยเลยแม้แต่นิดเดียวทว่าปลายใต้คานประทะฝีปากกับจัวฟานแน่นอนครับไม่มีผู้ใดในโลกสามารถเก่งไปกว่าจัวฟานของเราได้จัวฟานของเราที่เห็นแวบเดียวผู้หญิงที่มีความโอ้อามีความมั่นใจและเราพลังที่หาที่สิ้นสุดไม่ได้นี้นั้นในโลกใบนี้มีเพียงแค่หยิบมือเดียวด้วยการที่จัวฟานของเรานั้นพินิจชิจารณาอยู่สักพักหนึ่ง นะเขาก็รู้ได้ทันทีว่านางผู้หญิงคนนี้จะต้องเป็นหนึ่งใน9ราชาดาบราชินีดาบแห่งสายฝนไปรียู่อยู่เป็นแน่แท้และแล้วจั่วฟานของเรานะครับจึงได้เล่นลิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขก็ได้ชักวาจากันไปมาท้ายสุดแล้วไปรียู่อยู่นางนั้นมีหรือครับที่จะสู้จั่วฟานของเราได้ถึงแม้รัะพังของนางนั้นสามารถบดขยี้พระเอกของเราได้อย่างง่ายดาย แต่ท้ายสุดแล้วสงครามจิตวิทยานั้นเกรงว่าต่อให้นางนั้นเจาะทะลุไปถึงขั้นแดนเทพก็ยังไม่มีทางที่จะสามารถเทียบกับจัวฟานได้ท้ายสุดแล้วนะครับนางเองก็ยอมรามือในที่สุดจัวฟานของเรานั้นก็ไปขี้หัวใจของนางสิ่งเดียวที่นางกลัวนั้นไม่ใช่ตัวเขาหรือใครผู้ใดในโลกใบนี้เนื่องจากก้าวราชาดาบนั้นก็มีชื่อว่าเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกมันนั้นก็เพียงพอแล้วที่จะรับมือกับ เราคนที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปต่างๆคนเดียวที่นางกลัวนั้นมันก็คือไปรียู่เทียนสัตว์ประหลาดตัวนั้นยังไงล่ะพระเอกของเราจัวฟานก็เลือกที่จะจี้ใจดำนะครับเพราะเขานั้นรู้ดีว่าไปรียู่เทียนที่มาพร้อมกับราชาดาบยังทวีปเปยโจนี้นั้นท้ายสุดแล้วหนึ่งคนก็ไม่อาจสามารถเป็นศัตรูกับผู้คนทั้งโลกได้แน่นอนไปรีจริงเว่ยที่เป็นผู้ที่เดินหมากและเดินเกมนั้น ตัวฟานของเราจึงคาดว่าไปรีจิงเว่ยคงจะสั่งและย้ำชัดเจนนะครับว่าไม่ควรที่จะทำอะไรผีปามและห้ามทำตัวเด่นด้วยสิ่งนี้เป็นเหตุและผลทำให้ไปรียู่เทียนนั้นจึงออกคำสั่งกับนางว่าอย่าทำตัวเป็นจุดสนใจจนกว่าเรานั้นจะผอมจนกว่าเรานั้นจะได้การส่งสัญญาณจากไปรีจิงเว่ยถึงตอนนั้นห้ามทำอะไรทั้งสิ้นตัวฟานของเราที่รู้เรื่องนี้ดีจึงได้ใช้จุดอ่อนนี้นะครับและทำให้ ราชินีดาบของเราไปรีอยู่นั้นยอมรามือในที่สุดและแล้วในฝั่งของเจ้าของโรงเตี๊ยมนะครับเจ้าของร้านค้าเขานั้นก็รู้สึกทึ่งกับความสามารถของจัวฟานเป็นอย่างมากเนื่องจากพระอีของเราสามารถสยบนางงูพิษที่สามารถนางงูพิษที่เอาแต่ใจขนาดนี้ได้เขานั้นอดไม่ได้ที่จะชื่นชมจัวฟานนมายท่านท่านนี่ช่างมีความสามารถเหลือเกินท่านนั้นใช้ทิกเพียงท่านท่านนั้น รู้กเกี่ยวกับศัตรูเพียงเล็กหน้อยแต่สามารถใช้สิ่งน,นี้เพื่อจัดการและทําให้ความมั่นใจของนางหายไปได้ข้านั้นนับถือหลังจากนั้นนะครับพระเอกของเราก็เดินไปมาและก็ได้หาที่พักและเข้าไปยังทิศทางหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ที่มีผู้คนของกองคาราวานนะครับหรือว่าหอการค้าไห่ชวนนั่นเองอย่างที่เราทราบกันถึงแม้ว่าสํานักงานใหญ่ของหองการค้าไห่ชวนนั้น ที่นำโดยตระกูลวูรันนะครับจะถูกไปหลีจิงเว่ยนั้นบดขยี้และสังหารเจ็ดชั่วโคตรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ท้ายสุดแล้วอูรันตรงนั้นก็ยังคงรอดมาได้นำซ้ำําเราทุกคนต่างก็รู้ดีว่าสําหรับพอาการค้าให้ชวนนั้นไม่เพียงแต่จักรวัดดาราดาบับหรือทวีปจงโจแต่พวกเขานั้นมีเส้นสายและมีสายงานอยู่ทั่วทุกทวีปจัวฟานของเราวันนี้นั้นจริงได้ใช้นามนี้นะครับแอบอ้างรวมไปถึงเข้าร่วมกับ ผู้คนของกองคารวานตระกูลเชียนนะครับพระเอกของเราใช้ชื่อว่าเชียนฟานนะครับก็นั่นแหละครับจบไปแล้วเรียบร้อยเดียวในตอนหน้าพระเอกของเราก็จะเดินสุ่มสุ่ม8นะครับและดันไปพบประสบพบเจอกับไปหลียู่เทียนชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกสัตว์ประหลาดนะครับก็เป็นลาร์สบอสของภาคโลกมนุษย์สําหรับใครที่ยังไม่เคยดูภาคสงครามนะครับนี่คือลาร์สบอสและนี่คือชายที่ อบอกได้หรือว่าปัจจุบันจั่วฟันของเรายังไม่สามารถเอาชนะได้นะครับมันแข็งแกร่งก็จบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับภาคสงครามโลกฉบับรีอัปโหลดจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับในที่สุดเราก็ได้เวียนกลับมาอีกครั้งอย่างไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งเนาะที่ทาให้เรามีวันนี้ได้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ991จะยาวและก็จะมีเนื้อหารวมไปถึงบทพูดที่เยอะกว่านี้เนาะวันนี้ก็ทําแบบสรุปสรุปให้เอาละครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้เนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยซัพพอร์ตจนเรามาถึงวันนี้ได้เอาละครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ